บล็อกปิดกั้นธาตุน้ำสวัสดีค่ะหมอออมเองนะคะคลิปนี้หมอออมก็จะมาทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำสำหรับสถานะบล็อกปิดกั้นนะคะโดยที่แน่นอนว่าเป็น random นะคะไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วดูเพียงแค่ guideline ก็พอนะคะเราจะมาเริ่มจากลัคนาราศีที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาเพื่อเช็คดูนะคะว่าใช่คลิปของคุณไหมนะคะ คุณอาจคลิปนี้นะคะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะระหว่างคุณกับเขานะคะธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะแล้วที่ออมเห็นนะก็โดดเด่นเหมือนกันคือชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมเนาะแล้วก็มีชาวสิงห์หรือวันอาทิตย์ตรงนี้นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนจบกันไปแล้วเนาะ10 ดาบนะคะเอาว่าจบไปแล้วล่ะ แล้วก็กำลังรอโอกาส นะคะที่จะได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างที่เด็ดขาดอยู่นะคะคือมันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นแบบจบไม่สวยเละเทะหักหลังอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงนะคะแล้วก็รอจังหวะอะไรที่จะได้เคลียร์ที่จะได้อะไรความชัดเจนอะไรบางอย่างนะคะแต่ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะจบแล้วนะคะแล้วก็เป็นอิสระจากกันแล้วแหละแต่นะคะยังดูแลเรื่องลูก นะคะจบแล้วแต่ยังต้องเลี้ยงลูกนะคะหรือว่าจบแล้วแต่เรายังเป็นคนดังมีชื่อเสียงในสังคม ร่วมกันอยู่ที่ยังต้องเกี่ยวข้อง นะคะถ้าไม่อย่างนั้นพวกคุณน่ะดูแลกัน take care กันในเชิงเป็นป๋าดันเจ๊ดันอยู่นะคะเพราะฉะนั้น10 ดาบในที่นี้มันน่าจะเป็นสถานการณ์ที่คุณกับเขาเนี่ย ยากที่จะไปต่อนะคะหรือว่าคือจบกันแล้วจริงๆเนาะ แต่ว่าอาจจะยังแคร์กันเป็นห่วงเป็นใยกันก็ได้ไง อาจจะยังมีข้อความ ข่าวคราวนะหรือว่าการ ปฏิสัมพันธ์กันในเชิงที่เรา ดูแลกัน take care กันเรื่องลูกหรือว่าดูแลทางจิตใจให้กำลังใจกันนะคะ หรือการเป็นเจ๊ดันป๋าดันอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะก็เป็นไปได้นะ ถามว่าเป็นไปได้ไหมว่าตัดจบ แล้วห่างแล้วไม่มีอะไรเกี่ยวข้องจากไพ่ที่ขึ้นน่ะ ออมมีความรู้สึกว่าต่อให้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันก็ยังคิดถึงกันนะ ต่อให้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันนะก็จะยังเป็นห่วงเป็นใยหรือยังแคร์กันอยู่ค่ะ นะคะนี่คือพลังงานหลักนะคะระหว่างคุณกับเขาลองดูซิว่า 60% ขึ้นไปถ้าตรงไปต่อได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดมัน 50-50 มันไม่ค่อยแม่นมันไม่ค่อยใช่อาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณนะคะก็จะดูต่อหรือไม่ดูอันนี้แล้วแต่เลยเนาะนะคะ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยว่าทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะในบางเคสบางกรณีพวกคุณจะยังดูไปไปมาๆกันอยู่เลยอะก็เลยไม่แน่ใจว่าบล็อกปิดกั้นกันอีท่าไหนบางที สมมุตินะคะพอมีการปันใจ นะคะก็มาหึงหวงทีอะไรเงี้ยเช่นอยู่ดีก็โดดเข้ามา แบบ หงุดหงิดใส่หึงหวงฉุนเฉียวใส่อะไรอย่างเงี้ย นะคะบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องการเงินก็ได้นะคะเป็นเรื่องผลประโยชน์เรื่องการเงินอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ย เนี่ยแบบเมื่อไหร่เธอจะเลิก ยังไงอะเมื่อไหร่เธอจะเลิกปันใจสักทีเมื่อไหร่เธอจะ ยังไงอะไม่อยากค้าขายด้วยกันละไม่อยากมีความเกี่ยวข้องกันละอย่างนี้ก็ได้หรือนะคะเธอจะยังดูแลฉันไม่ได้ตกลงจะเอายังไงจะดูแล take care กันอยู่ไหมจะยังไงอะไรเงี้ย นะคะก็เลยทำให้ยังมีความกังวลอยู่นะมันอาจจะเป็นความกังวลเพราะว่าอย่างที่บอกอะยังต้องค้าขายด้วยกันหรือยังหวังเรื่องการดูแล take care กันนะคะหรือกังวลว่ามันยังมีความหึงหวงอยู่ก็เป็นไปได้นะแต่ อาจจะอยู่ห่างไกลกันก็เลยทำอะไรมากไม่ได้ต้องเดินทางนะคะเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าในบางเคสการไปไปมามาในที่นี้คือการอาจจะยังมีบ้างในการแบบ เฮ้ยเดินทางมาแอบสอดส่องนะคะเดินทางมาเพื่อแอบสอดส่องมองดูหรือเป็นการขยันสอดส่องในโซเชียลก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นได้ทั้งสองทางคือการเดินทางเพื่อสืบส่องเงียบๆหรือส่องอยู่ในโซเชียลเงียบๆก็ได้เช่นกันเนาะ นะคะก็เลยทำให้ทิศทางแนวโน้มมีสองกรณีนะคะกรณีที่ ยังมีการเดินทางไปมาหาสู่กันแบบเงียบๆนะคะเพราะยังหึงหวงเพราะยังต้องดูแลหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะยังผูกพันอะไรเงี้ย กับน่าจะ3เคสกับอีกเคสหนึ่งคือมีการเดินทางไปมาหาสู่แต่แอบมาตามสืบตามส่อง นะคะและเคสสุดท้ายคือการเข้าเข้าออกออกในการที่จะยังส่องกันนะคะแบบยังมาส่องกันอยู่เนืองๆนะคะแอบส่องอยู่เงียบๆอะไรเงี้ยเนาะทิศทางนะคะ ก็ต้องบอกตรงๆว่า ดูทรงจะยังมีอาการผีเข้าผีออกอยู่ค่ะเคสนี้นะ ทิศทางแนวโน้มอะ ยังมีอาการผีเข้าผีออกอยู่ อาจจะแบบบทจะมาก็นึกจะมาก็มานึกจะเงียบก็เงียบอะไรอย่างนี้ก็ได้ไง นะคะ คือในบางเคสบางกรณีเนี่ยแบบเหมือนมีอะไรที่มันดูลึกลับซับซ้อนกว่านั้นนะคือเฮ้ยมันดูมีลับลมคมในมันดูมีอะไรลึกลับซับซ้อน มันก็เลยพยายามตามสืบตามส่องหรือพยายามที่จะ แบบเฮ้ยค้นหาดูซิมันจะมีอะไรแบบมากกว่านี้ไหมอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูหน่อยซิว่าเขาอยากให้กลับมาหากันไหมคะบล็อกปิดกั้นธาตุน้ำเขาอยากให้กลับมาหากันไหมคะ Queen of Wands เขาอยากให้กลับมาหากันไหม Three of Pentacles Five of Swords เขาอยากให้กลับมาหากันไหม Ten of Cups The World มีไพ่ชาววันเสาร์นะคะ Two of Swords อยากให้กลับมาหากันไหม กรณีแรก อยากให้กลับมาหากันแต่ก็อยากเอาชนะด้วยนะคะอยากให้กลับมาหากันแต่ก็ยังอยากเอาชนะอยู่มันยังมีทิฐิมานะมันยังมีอีโก้มีมาดมีฟอร์ม ก็เลยทำเป็นอาจจะแบบแซงว่าไม่ได้อยากให้กลับมาหากันหรอกเพราะว่า มีอีโก้นะคะแต่จริงๆแล้วโอ้โหโคตรผูกพันเลย ผูกพันมากก็อยากให้กลับอยู่นะอะไรเงี้ยแต่ว่า ฉันต้องเป็นผู้ชนะนะอย่างนี้ก็ได้ฉันต้องเป็นผู้ชนะหรือว่ามันยังมีอีโก้มีมาดมีฟอร์มอะไรบางอย่างนะคะ หรือถ้าไม่อย่างนั้นนะ ไม่ได้อยากให้กลับมาหากันขนาดนั้นหรอกเพราะ สมมุติเขามี choice แล้วเขา open ละนะคะมี choice มีตัวเลือก มี option แล้วก็เลยแบบ ไม่ได้อยากให้กลับมาแต่ถามว่าผูกพันไหมก็ผูกพันอยู่แต่จำเป็นต้องตีตัวออกห่างเพราะว่า เขากำลังไปมีครอบครัวใหม่ไปมีแฟนใหม่ไปมี choice option นะคะก็เลยไม่ได้อยากกลับมาเนาะ กับเคสสุดท้ายนะคะ มันกลับมาไม่ได้เพราะว่าสมมติชาวธาตุน้ำมีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะไม่คุณก็เขาฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะมีคู่มีแฟนตัวจริงอยู่แล้วนะคะหรือติดเรื่องของภาพลักษณ์ทางสังคมที่ไม่สามารถกลับมาหากันได้ นะคะก็เลยจำเป็นต้องห่างก็เลยจำเป็นต้องห่างจริงๆนะ เคสที่จำเป็นต้องห่างจริงๆเนี่ยถ้าไม่ใช่เรื่องอีโก้ทิฐิมานะนะคะจะเป็นเรื่องของภาพลักษณ์ทางสังคมและฝั่งใดฝั่งหนึ่งนั้นมีคู่มีแฟนอยู่เป็นภาวะที่ตัดสินใจเลือกไม่ได้นะคะก็เลยต้องห่างนะแต่ถ้าดูในเรื่องของความรู้สึกอะค่ะเขาอยากให้กลับมาหากันไหมออมมองว่าอยาก นะคะอยากแต่ว่า มันยังอยากเอาชนะหรือมันยังติดทิฐิมานะหรือมันยังติดว่ามันยังจำเป็นต้องตีตัวออกห่างกันอยู่นะมันยังไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาจะกลับมาหาคุณหรือเปล่าล่ะ บล็อกปิดกั้นธาตุน้ำเขาจะกลับมาหาคุณไหม The Hierophant นะคะมีไพ่พฤษภนะ Knight of Cups The Chariot ชาวกรกฎ Ten of Wands Devil ชาวมังกรใต้สำรับ Three of Cups เขาจะกลับมาหาคุณไหม ในบางเคสเขาจะกลับมาหาคุณแต่เขายังไม่พ้นจากอะไรบางอย่าง กลับมาหาคุณแต่เขา ไม่สามารถกลับมาได้อย่างเต็มตัวเพราะติดเรื่องศาสนาในบางเคสเนาะเขาจะกลับมาหาคุณ แต่ว่า เขาก็ต้องรักษา ศาสนาความเชื่ออุดมการณ์อุดมคติของเขาไว้ด้วยนะ อีกนัยยะหนึ่ง จะกลับมาหาคุณแหละแต่เขาต้องรักษาความสัมพันธ์ที่เขามีที่มันถูกต้องนั้นไว้มันพ่วงแพกันมันตัดขาดไม่ได้ เป็นการกลับมาคบซ้อนเป็นการกลับมาเป็นความสัมพันธ์ third party รักเรา 2-3 คนก็ได้หรือเป็นการกลับมาอย่างที่บอกว่าเขาต้องรักษา ภาพลักษณ์ทางสังคมเขาต้องรักษา อะไรบางอย่างในองค์กรเอาไว้ด้วยอะไรอย่างนี้ก็ได้ไง อาจจะเป็นเพียงแค่การกลับมารับผิดชอบในฐานะที่พวกคุณนั้นเป็นเพื่อนร่วมองค์กรกันก็ได้ นะคะมันยังมีหนี้สินด้วยกันมันยังต้อง พยายามรับผิดชอบอะไรบางอย่างร่วมกันหรือเปล่า นะคะ หรือในบางเคสเขายังต้องการเรื่อง18บวกกับคุณอยู่เลย ยังต้องการเรื่อง18บวกอยู่เพราะนั้นจะกลับมาแหละแต่ว่ากลับมาเพราะเรื่องนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นไปได้นะ เพราะฉะนั้นนะคะถามว่าเขาจะกลับมาหาคุณไหมออมมองว่าเป็นไปได้ว่าจะกลับมานะคะแม้ว่าในความรู้สึกมันจะเป็นอย่างที่ออมอ่านไปแล้วเนาะ แต่ว่าการกลับมานั้นมันมีนัยยะสำคัญไง มันมีนัยยะแบบเรื่องเซ็กเรื่องความรับผิดชอบเรื่องหนี้สิน นะคะหรือการกลับมาแล้วให้เป็น third party รักเรา 2-3 คนอะไรอย่างเงี้ย นะคะ หรือกลับมาแล้วแต่ก็ยังแบบคนละศาสนาเนาะเขาก็ยังต้อง คงไว้ซึ่ง <laughs> ใช้คำว่าคงไว้ซึ่งอุดมการณ์ อุดมคติความเชื่อความศรัทธาของเขาไว้เหมือนเดิมอย่างแรงกล้าคือมันอาจจะเป็นความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะ นะคะ ดูแล้วเขาดูเหมือนไม่ได้อยากเสียคุณไปเนาะดูมีพลังงานในเชิงเหมือนกับ เสพติดหรือหลงไหลหรือคลั่งไคล้หรือว่า มีพลังงานในเชิง ยังอยากมีคุณไปต่อนะในความสัมพันธ์เนี้ย เพียงแต่ในความรู้สึกอะเนาะมันผูกพันก็จริงมันอะไรก็จริงแต่เฮ้ยมันเหมือนมันทิฐิมานะอยากเอาชนะหรือว่าเฮ้ยมันจำเป็นต้องตีตัวออกห่างกันนะรักษาระยะห่างนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อความค่ะ บล็อกปิดกั้นธาตุน้ำเขามีอะไรอยากจะบอกคุณ เขาบอกเขาไม่ว่างเนี่ยมีแฟนแล้ว ยุ่งวุ่นวายอยู่กับศาสนาความเชื่อหรือว่าเขางานยุ่ง นะคะ เขาบอกเขารู้ตัวดีว่าเขาทำให้อะไรอะไรยุ่งเหยิงไปหมดเลยนะเอามองเห็นเขามีความยึดติดถือมั่นบางอย่างเอาเลยไม่แน่ใจว่าเขายึดติดถือมั่นกับอะไร The Hierophant เนี่ยภาพลักษณ์ทางสังคม องค์กรผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะเอาไม่แน่ใจว่าเขามีผู้หลักผู้ใหญ่อะไรที่เขานับถือที่เขาติดพันอะไรไหมอะไรเงี้ย หรือเรื่องศาสนาประเพณีอะไรเงี้ย เหมือนเขาก็รู้ว่าว่าเขาก็ทำให้อะไรอะไรยุ่งเหยิงไปหมดเลยนะเนี่ยอะไรเงี้ย คุณกับเขายังเด็ก อาจจะวุฒิภาวะทางอารมณ์ในการประคับประคองความสัมพันธ์หรืออายุยังน้อยนะคะ เขาอยากจะรู้สึกหรือสัมผัสความรู้สึกแบบนั้นได้อีกครั้งจังเนี่ยอาจจะเป็นเรื่อง18บวกเรื่องเซ็กก็ได้ นะคะหรือว่ามันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างลึกๆที่เขาอยากสัมผัสอีกอ่ะ เป็นโมเมนต์ที่เขาอยากสัมผัสอีกนะคะ เราจะได้เจอกันอีกเนี่ยอมบอกแล้วนะคะว่ายังไงยังไงก็จะได้น่าจะได้กลับมาหากันแต่มันมีนัยยะอะไรบางอย่างไง กลับมารักษาคุณไว้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ นะคะ เราจะได้กลับมาหากันอีกครั้งนะคะใต้สำรับเขาบอกว่าแต่เราตอนก็รู้นะว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เหมาะกับคุณเช่น มีความแตกต่างกันมากๆไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ หรือ เขาน้อยใจเพราะว่าคุณมีแฟนอยู่ก็ได้เนาะ คือฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีแฟนมีคู่อยู่แล้ว นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ใช่ของกันและกันนะคะ หรือว่ามันมีความน้อยใจต่ำน้อยเนื้อต่ำใจอะไรก็ได้ที่เขาแบบอยากจะแอบประชดนะ เราต่างก็รู้ว่าเขาอะไม่ได้เหมาะ กับน้ำหรอกอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงเป็นการประชดหรืออะไรก็ได้นะ ประมาณนี้นะคะ ใครที่อยาก support สนับสนุนหมอออมนะคะ ก็สามารถที่จะกดดูใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ใต้คลิปก็จะมีรายละเอียดต่างๆ การจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ บ้านส้ม แอปส้มนะคะ หรือว่าช่องทางต่างๆ ผลิตภัณฑ์สายมูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ลองกดดูนะคะ เผื่อสนใจอะไรยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้ แล้วก็ฝากช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับช่องนี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนละ บ๊ายบาย